เฮ้ยสวัสดีค่ะ
Hej! สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
Vi har varit och handlat.
Ja, först vi åt
Ja.
Ska jag titta?
57.
Ja, men Vin มาบอกแม่แม่ผมต้องใส่เป็นเสื้อผ้าแบบสวยๆไปเพราะว่าอันที่โรงเรียนจะมีโนเบลว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบักละแม่ตายก็ว่าเออเดี๋ยวแม่จะพาไปช้อปปิ้งวางสิพี่น้อง
Nu ska vi öppna den.
ไปในเมืองพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Vi har varit och handlat och shoppat.
Ja.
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 แม่วินมาบอกแม่แม่ที่โรงเรียนผมเขาจะมีงานอันโนเบลว่าซั่นอยู่โรงเรียนเขาให้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเป็นแบบ kurta กับ fina byxor อย่างประมาณนี้ให้ใส่กางเกงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ตายก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อมาจั่งซี้เนาะก็เลยพาลูกไปซื้อเสื้อผ้าบัดทีนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวซื้อให้น้องนำเดี๋ยวเฮาซื้อไปเลยจั่งซี้น่ะบ่ต้องคอยถึงคริสต์มาสอีหยังจั่งซี้พี่น้องคะเฮามาดูกัน Ska du visa då?
Mm.
นี่ซื้อจาก
Först
H&M ค่ะ
vi har
Vad är det då?
en skjorta.
ซื้อ kurta ซื้อ kurta ให้แมนวินนะคะ
Och vi har en fluga.
อันนี้แบบหนาด้วยค่ะ แล้วแมนวินเขาก็จะใส่คริสต์มาสก็ได้ แล้วใส่ Happy New Year ก็ได้ แล้วก็ซื้อเป็นแบบโบที่ปิดตรงนี้ด้วยนะคะ
Och vi har Evelina.
แล้วลีน่าก็ได้อันนี้เหมือนเช่นกัน Ska vi se. Sen har vi แล้วที่นี่ก็เป็นน้ำหากางเกงพี่น้อง
57.
นี่กางเกงเขาไปใส่โรงเรียนเล่นธรรมดาพี่น้องค่ะ เป็นกางเกงวอร์มสีเด็กน้อยใส่ได้ซื้อให้ทั้งแม่นวินตัวหนึ่งให้ลีน่าตัวหนึ่งเนาะค่ะนี่จะเป็นหัวยางยืดมันแบบหนาด้วยน้ำค่ะ
Chinos byxor.
Chinos byxor
Ja, chinos.
นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เพิ่นจะใส่เป็นแบบนี้เพิ่นจะไปออกปาร์ตี้โนเบลอยู่โรงเรียนวาสันแม่นวิน ก็ซื้อใหม่ให้ลูกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ จากร้าน ไปสองร้าน อันนี้ เดี๋ยวจะให้แม่นวินใส่ให้ดูนะคะ
Jag ska fira Nobeldagen.
Jaha, jagจะใส่แบบนี้ไปโรงเรียนคุณได้เพลิน Vad ska du?
Gå till Nobeldagen.
Jaha, vad roligt.
Ja.
Spännande vad det ska bli.
Ja.
Ja, verkligen. Hej Lok, vad ska du?
Hej. Till Nobeldagen.
Ska du det? Jaha, vad roligt. Tycker du det kommer bli roligt då?
Ja.
Ja, vad kul.
Ja.
Ja. Oj, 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 vad snygg och stiligt du är.
Ja.
Ja. Vad härligt. Ja, men Ebbe då?
Wow, så fin. Vad ska du då?
Abeldagen.
Du också? <laughs> ไม่หยังล่ะลีน่าเพิ่นได้กิ๊บเพิ่นก็ดีใจกิ๊บอันเพิ่นไปเลือกเองอยู่ร้าน H&M พี่น้อง Vad fina ni är. Kan ni stå närmare varandra?
Ja.
Och hålla handen. Oj, oj, oj. Fina!
Ja. Ja.
Vad har vi här då? Sista påsen.
Åhléns.
ส่วนอันนี้ja, det är på Åhléns ซื้อมาจากร้านโอเลียนนะคะเนาะลีน่าอยากได้กระเป๋าแม่หนูอยากได้กระเป๋าคริสต์มาสหนูอยาก
Ja.
önska เลยว่าก็จะวีซ่านั้นเนาะก็เลยว่าโอเคถ้าหนูซื้อแม่ก็จะซื้อให้แม่นั่นนี่ค่ะเป็นแบบผ้านะคะแล้วก็ Hur öppnar man den då?
Det finns tre
อ๋อ
som man kan sätta.
นี่ค่ะมีหลาย fickor ด้วยเป็นแบบสไตล์โมเดลค่ะอันนี้ของลีน่าเดี๋ยวจะห่อของขวัญให้นางนางบอกว่าแม่ถ้าซื้อนี้แล้วหนูอยากได้แบบนี้เลยว่าสั่น
Ficka.
Vad är den färgen du fick? Håll i den. ส่วนแม่ก็ซื้อเช่นกันของแม่เป็นสีดำค่ะพี่น้องเป็นแฟชั่นเป็นไม่ใช่แฟชั่นมันเป็นแบบสไตล์ออกมาใหม่โมเดลของร้านโอเลียนด้วยค่ะร้านยี่ห้อเนาะค่ะเนาะร้านยี่ห้อสวีเดนอ้าวแม่กับลูกสิไปไส <laughs> อันนี้เป็นของขวัญให้แม่และลีน่านะคะปวดแม่อย่างโนลีน่าโอเคสำเร็จเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะพี่น้องถามว่าแพงมันก็แพงอยู่แต่กะนานๆที่ค่ะโอเค Ska vi säga hej då ไหม
Hej då.
อ่ะนี่น่ะ <laughs> Hej då.
Hej då.
Hej då.